สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความสำเร็จผู้ท้าทายชุดที่หกนะครับทุกคนครับเนี่ยเริ่มจากอ่าแรกเลยก็คือทำให้ดอกไม้สายฟ้านะครับโดนสตันในขณะที่ปล่อยลำแสงสายฟ้านะครับโดยโจมตีกลีบของมันนะครับเขาบอกว่างี้นะครับทุกคนครับ อะไรไม่รู้อะคือโจมตีกลีบของมันนะ แต่ว่าพี่เข้าใจว่าก็คือยิงสวนนะครับ ตอนที่มันกำลังปล่อยลำแสงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะทุกคนนะว่าจะทำได้ยังไงนะครับ
安如磐石。
จึ๊บเขาให้นะครับทุกคนครับ
出发吧，
ก่อนอื่นเราก็แบบ
先养生息。
แปะแปะอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะทุกคนนะเออก็ตอดตอดไปเรื่อยๆครับเนี่ยจังหวะเนี่ย ที่มันปล่อยลำแสงอยู่ข้างหน้านะครับ แบบนี้นะทุกคนนะเนี่ยเออเนี่ยจังหวะเนี้ยน่าจะเป็นจังหวะที่ปล่อยลำแสงของมัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบ จัดการมันตอนที่มันปล่อยลำแสงแบบนี้ให้ได้นะครับ โดยที่พี่ก็จะตอดไปก่อนนะทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับทุกคนครับอ่ะ ตอนนี้นะครับมันย้ายจุดอ่อนมาที่รากนะครับทุกคนครับสังเกตนะทุกคนนะว่า มันก็ใกล้จะโดนสตันแล้วนะเพราะฉะนั้นเรารอนะครับทุกคนครับอย่าเพิ่งแบบบุ่มบามนะทุกคนนะ
禁止接触。
รอให้มันปล่อยลำแสงอีกรอบนึงนะครับทุกคนครับถ้ามันไม่ปล่อยลำแสงเรายังไม่ต้องทำอะไรนะ อืมเราก็จะวางแบบ
拒收并蓄。
ของต่างๆไว้ประมาณแบบนี้แล้วก็เดินล่อมันหน่อย เดินล่อมันหน่อย
我会跟上的。
แต่เราอย่าเพิ่งโจมตีมันด้วยน้ำแข็งนะครับทุกคนครับจึ๊บ จึ๊บ
下一项工作是，
จึ๊บ
我会跟上的。
อ่าหลบไว้นะครับทุกคนครับที่จะเป็นลำแสงสีม่วงนะตอนที่มันอยู่ที่รากนะครับเดี๋ยวมันดูดพลังขึ้นไปละอ่าตอนนี้นะครับมันดูดพลังขึ้นไปแล้วนะครับทุกคนครับ
安如磐石。
เราก็ทำการแบบ จัดการมันหน่อยนะทุกคนนะ อ่ะ ดูนะครับทุกคนครับจังหวะแบบนี้ได้หรือเปล่า นี่ครับทุกคนครับยิงอีกทีนึงอีกทีนึง อือหือเหลืออีกนิดเดียวไม่โดนสตันครับทุกคนครับ โอ้ย
拒收并蓄。
อย่างนี้รอก่อนนะครับรอก่อน ไม่รู้ว่าตอนที่แบบมันแบบมันก้มหน้าลงไปอย่างเงี้ยเรายิงตอนเนี้ยมันจะได้รับความสำเร็จหรือเปล่านะเออแต่ว่าถ้าทำตอนที่มันแบบ ยิงลำแสงพอดีอ่ะมันได้แน่นะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราก็รอครับทุกคนครับ เราก็รอ พยายามอย่ายืนห่างมันมากนะเพราะว่าพี่ลองยืนห่างมันมากอ่ะ มันจะไม่ปล่อยลำแสงครับเราต้องแบบมายืนกระชิดกระชิดแบบนี้ครับทุกคนครับเออ เหมือนเป็นการหลอกล่อมันนะทุกคนนะ ให้มันโจมตีด้วยพลังแห่งลำแสงนะครับ อ่า ให้มันดูดพลังก่อนนะทุกคนนะให้มันดูดพลังก่อน ระวังไอ้โล่จงลี่ไปทำให้มันโดนสตันด้วยนะ
安如磐石。
อ่าเอาละครับทุกคนครับมันดูดพลังกลับขึ้นไปละ
闲言勿扰。
แล้วก็แบบ
下一项工作是，
มาใกล้ๆหน่อยครับทุกคนครับจึ้ง อ่าจึ้งแล้วจึ้งแล้วยังไง
我会跟上的。
แล้วก็
下一项工作是。
อ่าเอาครับทุกคนครับเริ่มละเริ่มละเริ่มละพอมันหมุนๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะปล่อยพลังครับ เนี่ยเปี้ยงเข้าให้ครับเรียบร้อยครับทุกคนครับเออได้จริงๆนะทุกคนนะ ได้มาแล้วครับทุกคนครับกับความสำเร็จนะทุกคนนะในการจัดการกับ ดอกไม้คลั่งที่ปลายสุด เส้นทางนะทุกคนนะโดยทำให้มันเป็น อัมพาตนะครับในขณะที่มันกำลังจะปล่อยลำแสงออกมานะครับทุกคนครับ โอเคแนะนำก็ใช้ตัว น้ำแข็งนะครับเออแต่ ดีๆหน่อยก็ต้องเป็นตัวธนูเนาะเพราะว่ามันสามารถเล็งยิงได้นะครับทุกคนครับอืมก็จะใช้เป็นไดโอนาก็ได้นะครับทุกคนครับเออหรือว่าจะใช้เป็นอ่าใครมีการอี้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะใช้เป็นแบบตัวน้ำแข็งตัวอื่นที่แบบ ตีสูงขึ้นไปได้อะนะอันนี้ก็นอกจากไดโอนาพี่ก็ไม่รู้จะมีตัวไหนอีกเหมือนกันนะเออมันก็จะทำให้มันสตันได้นะครับหรือว่าใครจะใช้ไฟก็ได้เออใช้เอมเบอร์ยิงก็ได้นะครับเออแต่ว่า มันก็จะตอดได้น้อยกว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าถ้าใช้น้ำแข็งมันก็จะตอดได้เร็วขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายก็คือเราก็ต้องตอดมันให้แบบมันเหลือน้อยๆแล้วก็ค่อยไปจัดการมันทีเดียวอยู่ดีนะจริงๆใช้ไฟก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบไม่ได้มีตัวน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ